สวัสดีครับ <laughs> ผมห่างหายกับเกมนี้ไปนานมากๆเลยนะครับ ผมอยู่ในเกม CarX Drift นะครับ ณ วันนี้เนี่ยมันมีรถอัปเดตมาใหม่นะครับ คือเปิดมาดูปุ๊บเห็นอัปเดตปุ๊บผมก็เข้ามาเลย แต่ว่ามันอัปเดตมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ มีรถเข้ามาใหม่ มีคันเขียว คันส้ม แล้วก็ คันน้ำเงินนะครับ แล้วก็คันดำนี่นะครับ แล้วก็คันสีส้มนี่นะครับ นี่อันนี้นะ แล้วก็คันนี้ครับเป็นรถแวนนะครับ แล้วก็เป็นคันน้ำเงินนี่นะครับ แล้วก็มีอีก2คันข้างล่างนะครับ งั้นวันนี้เราจะมารีวิวสัก 2-3 คันแล้วกันนะ ผมจะเอาคันนี้ก่อนเลย 950,000 พอซื้อมาเสร็จปุ๊บ อย่างแรกผมจะเปลี่ยนเป็น720,000เลยเหรอวะเปลี่ยนเป็น Drift Ultimate นะครับ แล้วก็จูน เริ่มจำไม่ได้แล้วว่าเราต้องจูนอะไรบ้าง ล้อนี่ผมยังไม่อยากจูน เดี๋ยวนะ เราจะจูน ทุกอย่างนะครับ คันนี้ผมคิดว่าน่าจะแรงอยู่ body kit อีก1ล้านนะครับ คนที่อยากแต่งรถคันนี้นะครับ ต้องมีเงินประมาณสัก3ล้านนะ เอาเท่านี้ก่อนเบ็ดเสร็จกับคันนี้แล้วจากมีเกือบ8ล้าน เหลือกลับมาประมาณ5ล้านนะครับ ก็ประมาณเกือบ3ล้านนะครับ รวมทั้งค่ารถ ค่าแต่งรถ ค่านู่นค่านี่นะครับ ส่วนสีเนี่ย เอาสีนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปดริฟกันนะฮะ ปัญหาคือผมไม่ได้เล่นมานาน จนรู้สึกว่า แค่เอาถ้วยทองก็ยากแล้วนะ มาดิครับ ทีนี้เริ่มคล่องแล้ว เริ่มคล่องแล้ว หลังจากผ่านไป3ตา ไอ้เหี้ยเอ้ย มา เฮ้ย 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 โอเค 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 ผมเริ่มจับจังหวะมันได้ละ เฮ้ย อย่าหมุน อย่าหมุน โอเค เอ้ย อือหือ แม่งเลี้ยวออกไปหาเลย อ่ะ แหม ยากเหลือเกิน แต่ก็ไม่เกินคณามือเท่าไหร่ อุ้ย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  คือ โอ้โห มันแจ๋วจริงๆเลยว่ะคันเนี้ย เฮ้ยผมว่าคันนี้ดีนะ คือมันขับดีมากเลยอะสำหรับผมอะนะ คือ สำหรับคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่สำหรับผมเนี่ย ผมว่ามันดี ดีถึงขนาดที่แบบ เอามาแทนคันเก่าได้เลยนะ คือสนามแรกที่เรารีวิวไปเนี่ยอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะว่า หนึ่งคือผมเห็นปุ๊บผมก็หยิบมาเล่นเลยนะครับ คือแทบไม่ได้ฝึกไม่ได้กลับมาหัดซ้อมเลยนะครับ แต่รอบนี้ก็คือได้กลับมาได้เล่นประมาณสัก5รอบ10รอบก็เริ่มรู้สึกว่า โอเคเราชินเราจำได้แล้วว่ามันต้องเล่นยังไงนะครับ มาทีนี้ดูแบบสวยๆกันบ้างแล้วกันเนาะผมจะพยายาม ให้มันสวยที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ เข้าวงในไว้ออกวงนอกสวย ดึงเบรกมือ ดึงเบรกมืออีกทีนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเลย <laughs> เลยถ้าเร็วเกินได้ตกเขาแน่ๆ โอเคโอเค โอเค ต้องให้ผ่านโค้งนี้ไปได้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ดึงเบรกมือฮึด โอเค คือบางทีถ้ามันเร็วเกินก็อาจจะต้องช่วยในการ เชนเกียร์ลงบ้างนะครับ เพื่อให้มัน เด้งรอบขึ้นมาแล้วก็ไม่ให้มันเร็วเกินนะครับ ดึงเบรกมือ ดึงเบรกมือ เฮ้ยเฮ้ยตกเชนเกียร์ลง โอเค เชนเกียร์ขึ้น เฮ้ย เกือบไปแล้วไปล่ะ เฮ้ย สะพาน ฮึบ สวยงามครับผม อ่าฮะ แค่นี้เราก็สบายแล้วครับ เติมเกียร์ไปเลย โค้งกว้างๆอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้ อุ้ยเมื่อกี้เกือบหมุน คอยดูหลอดคันเร่งผมไว้ดีๆแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่อยากถามว่า พี่คุมคันเร่งคุมพวงมาลัยยังไงก็ดูแล้วกันนะครับ หลอดสีเขียวขึ้นก็คือผมเหยียบคันเร่ง ถ้าหลอดสีเขียวหายก็คือผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ ถ้าทุกคนได้เห็นเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าเส้นสีเขียวเนี่ยผมจะเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยสลับกับบางทีก็ยังมีสีแดงขึ้นมาใช่ไหมสีแดงนั่นคือเบรกนะครับ คันต่อไปผมมองว่า เอาเล็กซัสแล้วกัน คือ เปลี่ยนเป็น Ultimate Drift นะครับ ไปเอาแค่นี้ก่อน คือที่ผมไม่อยากแต่งเยอะนะครับ อย่างแรกเลยก็คือว่าเงินนะครับ เงินหมดเยอะมากนะครับ แล้วก็ แต่เดี๋ยวนี้มันดีขึ้นนะ มัน โอ้โห คือมันดีขึ้นตรงที่ว่า มันทำให้คนหาเงินได้ง่ายขึ้นนะครับ จากเมื่อก่อนผมต้องเล่นแบบ perfect สุดๆ ไม่ชนไม่อะไรเลย ความเร็วมาสวยงามทุกอย่างดีหมด มันถึงจะได้ประมาณสัก 200,000 กว่านะครับ เฮ้ย แล้วพอ <coughs> ตอนเนี้ย ถ้าเล่นดีสุดๆเลยนะ ไอ้ด่านเมื่อกี้ ไอ้ด่านของรถคันแรกเนี่ยที่รีวิวไป ถ้าเล่นดีสุดๆเลยได้ 400,000 แล้ว คือเมื่อก่อนเนี่ยดีสุดๆได้ประมาณ 180,000 200,000 ทุกวันนี้มันได้ประมาณ 400,000 กว่าแล้ว คือ เงินผมว่าเงินมันหาได้ง่ายขึ้นนะครับ ในเมื่อเทียบกับตอนที่ผมแบบเล่นในมือถือหรือเล่นในคอมแรกๆอะไรเงี้ย คือมันก็ดีแหละสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ เรื่องการฟาร์มเงินน่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะแต่งรถซื้อรถปลดล็อกด่านแข่งรถด่านดิฟรถอะไรเงี้ย มันก็แทบจะต้องใช้เงินในเกมทั้งหมดนะครับ อย่างไอ้คันแรกอ่ะ เห็นไหม รถคันหนึ่งประมาณล้านหนึ่งอะ แต่งรถอีก หมดไปอีกล้านกว่าๆล้านหนึ่ง ใส่ชุดแต่งอีกล้านหนึ่ง คือคันหนึ่งแม่งประมาณ3ล้านอ่ะ ไอ้พวกรถแพงๆอ่ะนะ ไอ้พวกที่แบบรถราคาแบบหลักหมื่นก็อาจจะถูกกว่า อาจจะถูกลงหน่อย แต่ว่าไอ้พวกรถแพงๆอะครับ เตรียมเงินไว้ได้เลย ถ้าราคารถ1ล้านบาท คือราคาขายรถ1ล้านนะ อยากแบบแต่งเต็มทำนู่นทำนี่ได้สุดๆเลย โดยที่แบบเราไม่ต้องมานั่งฟาร์มเงินเพิ่มอะไรเงี้ย แนะนำเลยครับ เตรียมไว้สัก4ล้านเหลือๆ จริงๆเชื่อผม4ล้านเหลือๆ อาจจะมีเงินไว้ซื้อด่านสัก1ด่านอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณเตรียมถ้าลดราคา1ล้านแล้วคุณเตรียมแค่ล้านเดียวอ่ะ คุณอาจจะแต่งได้ซื้อรถได้ แต่อาจจะ ใส่ชุดแต่งรถไม่ได้อะไรแบบเนี้ย ก็อย่างที่เห็นนะ ชุดแต่งแม่งล้านหนึ่งอ่ะ ล้านกว่าบาทอ่ะ โอ้ แต่คันนี้คือด้วยความที่รอบมันไม่จัดเท่าไอ้คันแรกอ่ะ ผมเลยรู้สึกว่ามันคุมง่ายกว่านะ มันเล่นง่ายกว่า คือจะบอกยังไงดี คือพอยิ่งรถมันแรงอะครับ มันยิ่งดิฟง่ายขึ้น แต่ข้อเสียของมันก็คือ คุณก็แหกโค้งได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ รถใหม่มีอะไรบ้างอะเนาะ แล้วก็ห่างหายกับเกมนี้ไปนานก็อยากจะกลับมาทำให้ทุกคนได้หายคิดถึงนะครับว่าเฮ้ยผมไม่ได้ทิ้งนะเกม CarX Drift เนี่ยผมก็ยังเล่นมันอยู่ แต่แค่ว่าถ้ามันไม่มีอัปเดตอะไรมา ใหม่ๆอะไรเงี้ยผมก็อาจจะไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ บ๊ายบายจ้า